Almond Star
มาแล้ว
วันนี้มาแกะกล่อง Farmer Bob กับคอลเลกชันใหม่ Feeling You ใหม่แบบใหม่เอี่ยมเลย
ไม่
ฉันจะไม่ยอมตกเทรนด์แน่นอนนี้จะพูดถึงอารมณ์และความรู้สึกเธอ
คอลเลคชัน แอบกระซิบบอกนะคะ ฉันได้ secret ด้วยว้าย <laughs> รอดู
มาเลยค่ะ เรามาเริ่มกับตัวแรกกันเลยกับน้องโมโหอารมณ์เสียเธอดูสิจอคอมแตกขนาดนี้อารมณ์เสียไหมล่ะตัวต่อไปค่ะกับน้อง
ตัว
Freedom อันนี้เหมือนเพิ่งเกิดมาจากเปลือกไข่เลยสู่อิสรภาพภายนอกเธอแล้วก็มีใบไม้ด้วยอะ detail เปลือกไข่คือจึ้งมากต่อไปกันเลยค่ะกับน้องกังวลวิตกกังวลเธอดูน้องสิเหมือนอยู่ในคุกอยู่ในกรงขังเลยอะเกี่ยวกับความกังวลเธอแล้วน้องก็ถูกขังบ๊ายบายตัวต่อไปค่ะ
ดี มาก
อันนี้เป็นเรื่องของความอิจฉาริษยาเธอดูสิเหมือนราชินีแม้ที่มองในกระจกวิเศษแล้วแบบอิจฉาไม่ได้อิจฉามิชาและตัวนี้ฉันชอบมากเกี่ยวกับความรู้สึกของความมีความสุขนี่เลยมีขนมหวานมาให้ด้วยกันได้กินขนมหวานมีความสุขเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็มีคัพเค้กเป็น
นี่ แล้ว
detail เล็กๆให้มาประกอบด้วยอ่ะคนนี้เลยค่ะ
น้อง
ความสงบสุขเธอน้องพายเรือดวงจันทร์ที่เป็นพาใสแบบนี้ไปสู่ความสงบสุขแล้วมีหัวใจด้วยหัวใจที่สงบสุขและนี่เลยค่ะ การยอมรับหรือความรู้สึกเป็นที่ยอมรับนะคะก็แปลได้หลายอย่างด้วยว่าเออเราสามารถยอมรับในตัวเองได้เหมือนกันนะคะ
แล้ว
ไม่ว่าเราจะเป็นแบบน้องมากับพ็อปคาถาที่ต้องมาประกอบนะคะ
ไหน
และอันนี้เลยค่ะ ความโกรธเหมือนภูเขาไฟระเบิดตูมและน้องเศร้าเสียใจค่ะ อันนี้น้องก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะในวันที่เราโศกเศร้าเราก็สามารถที่จะให้กำลังใจตัวเองได้เลย และก็ถึงตัวต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็จะมีพาใสเป็นน้องอินทรีน้องนกนะคะ ที่มาโอบกอดความรักเอาไว้เปรียบถึงความรู้สึกให้การให้ความรักของตัวเอง และตัวต่อไปค่ะความ passion ความหลงใหลนะคะหลงใหลและเชื่อมั่นกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็เปรียบเสมือนเรือกระดาษที่มันอ่อนแอแต่เราก็สามารถพามันบินไปได้
ถ้าเรา
และความสวยของฉันค่ะนำพายฉันได้ secret เกี่ยวกับ lonely ความเหงาตัวเท่าบ้านเสมือนลอยเคว้งคว้างอยู่ในเมืองใหญ่เห็นไหมเธอน่ารักใครที่กำลังคิดว่าอยากได้จังเลยอยากซื้อสักกล่องหนึ่งเธออย่าซื้อกล่องเดียวค่ะ
เปรียบ
ซื้อยกบล็อกแบบฉันแล้วมาลุ้นเอา secret ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์และความรู้สึกไหนเธอสวยมาก
เพราะ
ความละเอียดอะละเอียดมากกับ Farmer Bob Feeling You